สวัสดีคลิปครับอยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับวันนี้ ขึ้นตู้แล้วครับเปลือขึ้นตู้เรียบร้อยแล้วครับ ที่เดียวตัวนี้
ส่งมาเลย
มืออื่นมีงานเกี่ยวครับมืออื่น เรียบร้อยครับ เสร็จครับ นี่
มาบายบายแม่นบ่
แล้วก็ นี่ปองเลดครับท้องเลดเรียบร้อย
ไม่ใช่กับพ่อหัวหน้าเอ้ย
เราหลุดกาหลุดแขกนั่นน่ะยิ่งอะไรนะท่าน
ไป
ตัวหลังนั่นหนึ่ง
ยิ่งบ่เขาอืม
ใส่จนลืมเลยเบิ่ง
เนี่ยหนึ่งเขาไง
หยุดฐานตู้
คือว่ายิงมือเขา
พอแล้วมีใครแล้ว
คนสี่คนจมขึ้นครับเฮ้ยรถเจอกระป๋องแห่งเลย
ของแต่
อีก งูยกตูดไปทางตาเฮางู
<laughs> รถจม รถจมนี่บ่ต้องดอกรถไถ
โอ้ยมือแน่ตัวมือมันสิบ่มีหยังเลยนะ
แล้วจ้างรถหินตุ๊กไปโยกเอา
อืม
โอ้ยพี่ปูเราไปบาดเลย งานเลยส
เออ
เอ้ยมึง
ทางแก่เออ
การยกขาคอนโทรลมึง
มือจะได้เลาะหลายอยู่
ก็เฮ็ดหยัง
เก็บไม่บ่แข่งกัน
เชื่อ บ่ฮู้แหล้วแล้วแต่มึงแหล้ว ต้องวัดเบิ่ง ท้องอ่างก่อน
เอาไม่แดงมาดีอยู่เรื่อยๆว่าจริง แต่นี่ไม่แดงหน่อยว่ามือไม่แดงหน่อยนะ
มีแบบ
เดี๋ยวไปหา
เออเอามาดีอยู่เลย
ใช่
อ่านเป็นเฟียบอยู่กล่องข้างนี่เป็นโอ้เจ้า
โอ้ยงัดเอา
บ่มันดีเขียมง่ายนะ ดีคือทางอยู่ไม่ดีทางเขียมเขียมที่ไหนมันไหนกันนะ มันไหนองศา
สีดอกแทงเก่า
กำลังหมดเงินหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทครับหนึ่งหมื่นบาทเช็คห้อง เช็คห้องไปหาพันซื้อสีไปสามพันครับ
โจมบอก
เนี่ยแนวมันเบิดครับ
ก็เลยแม่น
อ่าแล้วก็ท่องเลทท่องเลทพันพันกว่าบาทสองพันครับ
บ่บ่เบี้ยนเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวไม่เอา
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเทอร์โบครับเทอร์โบมาแล้วครับเดี๋ยวรอ รอจวดครับซื้อน้ำยามาล้างเครื่องดีๆไว้ให้มันงาม
เดี๋ยวเลยได้
ๆกับเขาได้บ่วะ
สีผู้
เฮ้ยมึงเดี๋ยวบงน็อตเขาออกด้วยนี่สองตัวนี่ ไม่อยากพากด้วยนี่ฮะ
โอเค
ซื้อแนวอันไหนไหม น็อตบุงเขาหน่อยไหม
ก็อย่างมันเจ็บตา ไม่เชื่อมอยู่ท้องเสียบน่ะ แม่คุยทั้งขาอู้ยังเอาเราคุยเชื่อมเอาเจ้าอยู่
<laughs>
ท้องเสียบไงคือพื้นเมื่อยกันตายที่จะมารับ
คุยคำคุยเรื่องฝ่าให้เชื่อมมือห้องให้ขาดงานมือนี่ว่าไม่เห็นงานสายหลวงครับ
เชื่อมที่พุทธหมดคำหมู่ว่า
อืม
จานตื่นใช้หน้าจานตื่น
เป็นไงช่างประกอบหรือช่างเชื่อมโอ้มึงทำขายหน้าขายตานะ เชื่อมลวดสองเสร็จแล้วว่าห้องให้เบิดมือ
โอ้โห
นอนบ่ได้แต่เนาะเมื่อคืนนี่ยะมาเลยยะตาให้วะ
โอ้ยข่อยบ่นอนแล้วเหรอเล่นเกมเบิดคืน
มึงนอนรับมึงห้องไห้เลยเหรอ
อะไรดี
ฮะ
นอนรับนี่ห้องไห้เลยเหรอมึงตา
บ่ว่าแล้วยาตาเลยเหรอ
เอ้ยมึงเอ้ยลวง
ตายเต็มตาเลยเหรอ
ธรรมดากูบ่าวกำลังหาเจ็บทางแรงอยู่เลย
อืม
ตามกูเอา
บ่เทื่อแรกเด้อเจ็บคือปีอ่ะ
เสียของเลยครับ
หน้ากากก็ใส่อยู่เฮ้ย
เจ็บหนาเบิดเลยบ่อ่ะ เดี๋ยวแรกเขาไปเอา
กระโดดธรรมดาเนี่ยเจียมดูเอวจะอยู่เลย
เว้ย
ดูเอวไปฮักไหมนะมึง เจ็บหนาเลยนะมึง
ดูเอว เจ็บหนาอยู่ถ้าใส่ผ้าที่หนังบ่เป็น
คือเก่า
อืม
เดียวคือเก่า
หลอกนะหลอกเลย
เชื่อกูนี่
ควรนาหลอก
นะหลอกแตกแตกแดง
อืม ออกได้กันหรอ
ทาครีมทาครีมไว้
อะไรแค่ลวดไอ้
อาจารย์มือมึงเช่นยังนี่
แดงธรรมดา
ฮะ
เฮ็ดข้อมัน
นี่บ่ถอด
แต่รถข้อนั้นมือนึงมันเฮ็ดแล้วบ่
โอ้ ตั้งจอก่อนเลยอ๋ออันนี้คือบ่ตรงกันนะ
เอาสั่งสั่งไงแบบว่าสั่งไงนี่ชั่วโมงเดียวแล้วแต่มึงนี่มัดมือ
บ่ตรงอยู่นี่ นี่
มันเลาะจังไหนวะ
โทษสนิท
เจ็บบ่
ฮะ
ขัง
บ่ฮู้
เอาวะนึกว่าจะใส่
มันคือแต้มเอาแต้มเอาสิวะ
โอ้ย
ว่ามันปะเอาตัวนี้ห้อยมันปะ
โอ้เห็นอนาคตตัวนี้รถตามจอก่อน ไกลแล้วไกลแล้ว
จ้า
นั่นออกไหน พี เอฟ ซี นี่เบิ่ง
อยู่นี่ราคาว่าจะได้
นี่ครับปอง
ทำแค่
คำแพงเนื้อ เมียโทรนำครับวันนี้เมียบอก จ้าจ้าจ้า
เออ
เดี๋ยวแล้วอยู่ของเปรี้ยว
ไปตลาดเลยกำลังจะยกตู้ขึ้นอยู่แป๊บนึง
มันยกละหมดมันตอแหล
จ้า
จ้า
จ้าจ้า
ที่ไปยัน
ยิงวัว
หมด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 มันคลิปนี้นะหมด มันพร้อมจะหักหลังเมียมันทุก เวลา อย่าว่า แต่มึงบ่ได้เฮ็ดช่วงล่างนี่ สามสี่หมื่นก็แล้วเลยนี่
เรื่อง
อืม เอ้าบ่ได้มีโรลเลอร์บริจาคมันครับผู้ละลูกสองลูกกว่าไปเอาโรลเลอร์เก่านั่น อันนั้นบักต้นนั่นน่ะ ลูกละสามร้อยบ่เฮ้ยมันได้จักร้อย มันซื้อปีกายนี่แหม ปีกายลูกละ พันสามร้อย มันขายสี่ร้อย สี่ร้อยก็ สองข้างก็บ่ฮอดหมื่น โซ่อีก ห้องก็ เอาจักไรดีห้อง ฮะ
เวียนเหลือน็อตเหลือ
เรียนน้ำก็มีระเบียบว่ะ
มันบ่แม่นคนละคัน
เฮ็ดจั่งใดกับอาจารย์ไว้ปีกายนี่
น็อตอยู่ใส่บุญ
มึงรู้บ่บาปกรรมมันมีจริง เออ บาปกรรมมันมีจริง
ปีนี้น้ำไหลเด้อปีนี้อย่าลืมเลยน้ำไหลเด้อปีนี้
เออ ปีกายมันทั้งแซงทั้งถ่วงข่อยห้องพังมันก็เอารถเกี่ยวมาเกี่ยวงานข่อย ปีนี้วะกูสิ
เกี่ยวกับพี่ยองเลย
เอ้ย
พยายามดังเลยว่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวปีนี้กูจะเอาเพชรเจริญไปเกี่ยวแทนมึงบัดนี้
โอ้บานเลย
มึงได้จอดมึงไหนกูไปมึงนั่นแหละ สัปเหร่อจอดแล้วครับ คันนี้เกี่ยวหน้าไหนนี่อ้อมผาเลยพี่น้องเดี๋ยวคนมาเบิ่งอ้อมผาไว้ ให้เบิ่งเฉพาะช่องสัปเหร่อครัวแตกอย่างเดียวบ่
อืม เขาใส่ถือบลิ้นนั่นน่ะถามเขาเบิ่ง
ลิ้นอิหยัง
ลิ้นนั่นแหละสกรูหนึ่งสกรูสอง
อ้าวสกรูหนึ่งสกรูสองกูบ่เคยมีคูโบต้าเว้ย มันบ่ถูกเดะเก้อ
เอาไปเบิ่งตัวอย่างก่อนบ่ว่า
ฮะบ่มึงต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน
ตัวใด
มันก็บ่ยากเดะล่ะ เอาก็ตีขึ้นเทิงนี่แหมมันก็แล้วแล้วเดะล่ะ ตีขึ้นตามรอยนี่แป๊บมางัดนี่แหม แป๊บมางัดขึ้นรอยนี่แล้วก็แต้มใส่
ไปหาลวดอันนี้ก่อน ลวดเลดก่อนลวดเลด
ฮะ บ่บ่ต้องอันนี้ก็ได้
เชื่อมเดียว
เชื่อมฉากไว้ทางล่างค้ำมันไว้
มึงเอาตัวเชื่อมึงจะได้มึง
อ่ะตุ้ยลองมามึง
บอกไปเนี่ย สามพัน
ลวดเลียดมันนี่ กูบอกแล้วมึงอย่าออกตัวแรง เจ็บทรมานบ่คือเจ็บแผลเด้เจ็บตานี่เอ้ย
รับตาน้ำตาออกเลย
เก็บบ่เศร้าเลย
อืม
น้ำตาออกเหลือรับตา
บ่ต้องมารับตาตามตาออก
อ่าเอฟ ซี มันงงครับมันใส่ถูกรึบ่ถูกนี่ช่วยกันเบิ่งแหน่เด้อครับบ่เคยมีคูโบต้า
ตาออก
น่ารักอีหลีว่ะ
มีเงินซื้อมัน แพงกว่า
เอาตัวนี้มันก็ค้ำเสาตู้จั่งซี้นะ
อืม
มึงมันค้ำ
กันตู่ไหน
เชื่อมคือเลยบ่
บอกมันเชื่อมไว้ ไอ้เจ๊เขาจะไปเชื่อมคือเขา
เชื่อมมา
เออมันจับน็อตสองตัวนั้นมันห้อยจับมันคือว่า
เชื่อม
ตายหมด
โอ้ห้อยจับน็อตก็มี
มีแต่ในหูเขาจอไว้
โอ้เบิ่ง
แต่มันเชื่อมไว้
เฮ็ดจับน็อตก็ได้ มันจะลงง่ายปีหน้าก็ลงอีกเนาะตู้ขาดเนาะบ่เปลี่ยนตู้เลส ถ้าเปลี่ยนตู้เลสนี่แจ่มเลย ฮ้วย แต่ว่าซาเล้งซั้นบ่เดี๋ยวนี้ นี่ลวงเลย นี่ครับเพิ่นก็เคยมีแล้วเนาะคูโบต้า ขายถิ้มครับ
เคยมีบ่ ปลาลือนะ
เออ
เคยมีบ่
มีแล้วเนาะ เอ้าพอแล้วครับเดี๋ยวเจอกับนันทวันนะครับ ดีเจ <laughs> ซาบะ